เปิดเปิดอ่ะ
ที่เคยดูแล และให้ความสำคัญ คนก็ยังไม่ออกมาจาก
ตอนนี้คือคนเข้าไปรอที่ไหน
ลองลองดูตรงนั้นมันขึ้นมาใน YouTube อ่ะ อันนี้เล่นอะไรกัน
ขำวะ
มาแล้วมาแล้วโห
โหอะไร
คนเข้าไวมาก ก็คือมีการผิดพลาดนิดหน่อยใน YouTube มันแบบ อ่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
เราก็ขออนุญาตแบบ move มาทางเพจ Facebook ละกัน ให้คนเข้ามากันก่อนละกัน อ่ะ รอรอรออีกสักสองนาทีว้าวสวัสดีทั้งหมด สามพัน กว่าคนด้วยนะครับ
ขอโทษในความอ่อนด้อยประสบการณ์ของคุณอั๋นนะครับ
ต้อง ไม่ใช่ เกิดผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ
ก็ไม่นิดนะสองสองสามรอบ
อ่ะ
สามรอบ
เป็นการเผาไม่ได้นะ
ผมนี่อยากลองเป็นยูทูบเบอร์อะ
อ่ะ เออ ก็แบบวีมาเขาอยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์ไงเขาอยากจะลองแบบไลฟ์สดที่นั่นก็เลยแบบนิดนึง สวัสดี หกพัน คนด้วยนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าสำหรับ feedback กระแสตั้งแต่ อี พี แรกที่ผ่านมา ถือว่าสองคนได้แบบ แบบเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ feedback ที่ผ่านมา อ่ะ เอาหยิ่นก่อน
ก็ feedback นะครับ ก็นั่นแหละครับ เกินคาดจริงๆ แบบว่า ไม่ไม่คาดคิดว่าทุกคนจะติดตามและอินไปกับเราได้ขนาดนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
อืม อ่ะ สำหรับบอ
ใช่ ผมก็ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมาแบบ ไกลได้ขนาดนี้
อืม
แบบ เรายังช็อกเลยอะ
อ่ะ
แบบ
จาก
แล้วก็
สำหรับกระแส
นู่น
เออเออแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนแบบ
โอ้ ที่ทุกคนกระแสตอบรับดีมาก
อืม ชื่นใจมากตอนนี้
คิดยังไงกับที่หลายๆคนคอมเมนต์ว่าแบบ เฮ้ย อยากให้แบบทำเป็นซีรีส์เต็ม ซีรีส์ยาว สำหรับส่วนตัวแล้วคิดยังไงกัน แค่กระแสตอบรับในส่วนหนึ่งที่เราทำออกมาแค่นี้ คิดยังไงอ่ะสำหรับน้องหยิ่นคิดยังไงบ้าง
ก็ อืมด้วยความที่ว่า มันมันก็เกินคาดอย่างผมบอกอย่างที่เขาพูดมาว่ามันมันมาไกลขนาดนี้แล้วทำให้หลายๆคนอินไปกับคู่ของเรานะฮะ
อืม อืม
อาจจะเป็นว่าทั้งที่เขาพิมพ์กันมาเนาะแบบทั้งเคมีเอ่ยทั้งการแสดงอะไรเอ่ยแบบหน้าใหม่ในขนาดนี้
อืม
อยากให้มีซีรีส์ยาวจังเลยครับ
มา
ดีใจนะผมแบบว่า
เนาะ
อืมอืม
ต้องบอกเลยว่าหยิ่นคือเริ่มจากศูนย์เลย ถือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่
ศูนย์เลย
ที่ใครหลายๆคนเขาพูดถึงเยอะมาก
มาถึง
ภูมิใจไหมว่าแบบ เฮ้ย
มาถึงเปลี่ยนหน้ามาใหม่
เราถือ
อะไรนะ
ไม่ถึง <laughs> หมายถึงเราเป็นที่น่าจับตามองในตอนนี้มากเลย
เออ
คิดเห็นยังไงบ้าง
อืม ขอคำถามอีกรอบ ลองลองลอง
ก็คือจริงๆ อย่างอย่างที่บอกแหละว่าแบบเราเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่ แต่แบบทำให้คนแบบเชื่อได้ในบทหลายๆอย่าง
ก็
อินอะคนเขาอิน ทุกวันนี้คือแบบถ้าเดินไปข้างนอกคือโดนฟาดแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆอย่างที่บอกแหละไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกินคาดได้ขนาดนี้นะครับผมก็ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่ผมแสดงไปมันจะออกมาทำให้ทุกคนประทับใจได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในการกระทำของตัวเองพอสมควรนะครับผม
อืม
ก็อย่างที่บอกอะเกินคาดจริงๆนะไม่ไม่คิดว่าทุกคนจะชอบนะครับก็
อืม สำหรับน้องมาร์คตอนนี้ หลายๆคนเขาบอกว่าสงสาร อยากบอกความรู้สึกอะไรกับแบบคนดูบ้างที่ดูมาแล้วสอง อี พี แล้วเขาแบบสงสารน้องมาร์ค แต่บางอารมณ์ก็มีความแบบอ่อยอยู่ในตัว เรามีความคิดเห็นยังไงแบบเฮ้ยที่คนดูเขาแบบเชื่อเราในบทมาร์ค
รู้สึกดีใจ รู้สึกดีใจว่ามันมัน complete ทุกอย่างเลยอะคือที่แสดงที่อะไรไป
อืม อือฮึ
นี่แหละคือผลสำเร็จสำลิดเลยว่า
feedback ตอบกลับมาขนาดนี้
ใช่มัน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 คือความสำเร็จ
อ่ะ
ที่สุดของของการเป็นนักแสดง
อืม
ใช่การการดูแล้วทุกคนแบบ
อืม
อินกับบทบาทของเราแล้วรู้สึกมีความสุขที่ได้ดูอะไรเงี้ย
คิดว่าหลังจากนี้ถ้าได้ทำซีรีส์ใหญ่เราจะมีกำลังใจมากขึ้นไหม
จริงๆอยากอยาก
อ่า
อยาก ผมยังอยากอยากเล่นเลยอ่ะจริงๆ
ทุกคน หลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะว่าแบบอยากให้มีซีรีส์ใหญ่ ฟังจากปากนักแสดงเองเขายังอยากเล่นเลย ต้องบอกว่า ต้องรอให้ดูจนจบก่อนทั้ง สิบสอง อี พี ของ End of Love ว่า feedback ทั้งหมดจะเป็นยังไง แล้วเราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์หลังจากจบโปรเจกต์นี้ก็รอติดตามแล้วกันอ้าววันนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้น้องมาน้องวอละกัน <laughs> น้องวอกับน้องหยินมาเล่นหน่อยเป็นเกม สิบคำถาม สามวิ อ่ะ
สามวิเองเหรอถ้าผมตอบต้อง
ใช่สิบคำถาม สามวิ
ตอบมั่วไม่ถูกใจไม่ถูกเลยนี่
เคยเล่นไหม
ไม่เคยเลย
มันคืออะไรอะ
เกม สิบคำถาม สามวิก็คือแบบเป็นการถาม
คือเขาจะถามมาสิบคำถามให้พี่ตอบสามวิ
อ่า
ตอบอะไรก็ได้อะ
เดี๋ยวเราจะมีคำถามให้นะฮะ
เอาผมคุณคุณละ
ขออ่านคอมเมนต์หน่อย
อ่ะอ่านคอมเมนต์ได้ อ่ะช่วงนี้ให้อ่านคอมเมนต์ได้
ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ว่ะทำไมเราไม่ไลฟ์
เออ
YouTube อ่ะในในใครเข้ามาแล้วกดสามหน่อยครับอยากเป็นยูทูบเบอร์ทำอย่างนี้นะเข้ามาแล้วกดเก้านะครับ
เออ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  สวัสดีหนึ่งหมื่นห้าพันคนด้วยนะฮะ โอ้โห
จริงๆนะหนึ่งหมื่นจริงๆแล้ว
จริง ถือว่าเยอะมาก หนึ่งหมื่นห้าพันคน
เมื่อก่อนร้อยห้าสิบเองอะตอนเราไลฟ์
ใช่ไหม เยอะมาก อ่ะพี่บอยเหยียบเข้ามาหน่อย
เนี่ยมันต้องเป็นแนวใช่ไหม
อ่ะ อ่ะอ่านคอมเมนต์ก่อน ให้เวลา ให้เวลาในการคิด อ่านคอมเมนต์ก่อน สามนาทีถึงห้านาทีอ่ะ
ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากอยากลองดูอยากลองดู
เฮ้ย
เดี๋ยว อ่ะลอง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 
ได้ยินได้ยินเสียงไหมครับใครเข้ามาแล้วกดเก้าให้หน่อยนะครับ
ฟิล
ชอบอะ ไม่มีใครกดได้เลย
ชอบทรงผมอะพักเซรอยนะครับนี่ก็คือผู้ทำซุปเต้าหู้อ่อนนะครับในในยุคนี้ทำให้โคชูจังนี่ขาดตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะ
เออ จริง อ่ะ
ผมนี่อยากให้มันยาว
เดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมเกมละ เริ่มใครก่อนอ่ะขอให้เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบอ่ะ
พี่ก่อน พี่ออกเลย
ไม่ได้ต้องเป่ายิงฉุบอ่ะเป่ายิงฉุบเร็วหนึ่งสองสามอ่ะวอเริ่มก่อน คนไหนแพ้เริ่มก่อน สิบคำถามสามวินะฮะเราต้องตอบภายในสามวินาทีเลย คำถามที่หนึ่งครับหนังที่ชอบที่สุด
Interstellar
เพลงที่ชอบที่สุด
อ่ะยินดีบอยเมจิน
ซีรีส์ที่ชอบดูที่สุดตอนนี้
เอ Enoflove กลรักรุ่นพี่ครับ
นอนดึกที่สุดกี่โมง
สิบโมง
อยากเอาอะไรให้คนถามกิน
ช้าง
ก๋วยเตี๋ยว
ขอหนึ่งเพลงให้กับแฟนคลับ
เอ่อยังเป็นอย่างนี้ตลอด
เอาหน้าให้แฟนคลับแคปสามวิ หนึ่ง สอง สาม
มีด้วยเหรอ
ขอหนึ่งแคปชั่นเด็ดๆสำหรับน้องวอ หนึ่ง
อ่ะกิ๊ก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 ได้เหรอได้
สอง
อะไรวะ
ชอบอาหารอะไร
เอ่อ
หนึ่ง
กะเพราครับ
สอง อ่ะอีโมจิที่ชอบใช้ หนึ่ง
อ่า หน้าแบบ
สอง
หน้าแบบจุดขีดจุด
คำถามสุดท้ายครับถ้าเลือกเป็นแฟนกับนักแสดงในกองได้อยากเลือกเป็นแฟนกับใคร หนึ่ง
เอ่อ
สอง สาม
คุณอันครับ
โอเคถือว่าเป็นคำตอบที่แบบอ่ะ ไวอยู่ในสามวินาทีนี้นะฮะ
ไม่ถ้าถามเรื่องเพลงถามเรื่องศิลปินอะไรผมตอบไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับคุณต้องมีไหวพริบนะฮะ
ผมไม่รู้จักชื่อ
ไม่ได้ครับคุณตอบไปเลย
ได้ มาลองเทส
<laughs> อ่ะสวัสดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
เฮ้ยมันคำถามซ้ำเปล่าไม่ซ้ำ
ไม่ถามไม่ถามเราจะเปลี่ยนคำถามนะฮะ สวัสดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ด้วยบอกเลยว่า
ดีใจดีใจอ่ะแบบว่า
เออ คือตอนนี้คนดูเยอะมาก
คือคราวที่แล้วไลฟ์
เหยียบเหยียบเข้ามาคุณวอเหยียบเข้ามาฮะใช่ใช่เหยียบเข้ามาได้ครับ
อ้าวเหรอ
คราวที่แล้วไลฟ์กันอย่างแค่สามพันเองอ่ะตอนนี้เพิ่มมาใช่สามพันป่ะ
มา
ไม่ที่เราไลฟ์กันตรงนี้มันประมาณสามพันเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ราวๆนั้น
ตอนนี้มาหมื่นเจ็ดเลยว่ะประทับใจมากครับ
ประทับใจมาก
แต่ก็ถ้าทุกคนก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วพวกเรามันเป็น ซีรีส์เขาเรียกอะไรนะ
อืม
มินิซีรีส์เนาะทำให้หลายๆคนพิมพ์มาว่าแบบ
อืม
ออกแนวแบบกึ่งไม่
ทำไมมัน
ใช
พอใจบ้างว่าแบบว่า
่
มัน
อ่ะได้เวลาแล้ว
ดำเนินเรื่อง
เป็นแอสมีของพี่หยินบ้าง พร้อมไหมยังฮะ
ได้ผมจะผมจะลองดู
อ่ะ สิบคำถามสามวิกับน้องหยินนะครับ วีรกรรมตอนเด็ก
กระทืบป่า
ชอบสีอะไรครับ
สีเขียวครับ
รูปที่ชอบที่สุดในโทรศัพท์
รูปโรเซ่ครับตั้งหน้าปกอยู่
อาหารที่ชอบ
อ่าแซลมอนครับ
ฉายาที่โดนตั้ง
เจ้าอุ๋งครับแต่อมแซลมอน
เรื่องที่ประทับใจที่สุด
เรื่องไหนอะ End of Love ไม่รู้อะ
เรื่องเรื่องที่ประทับใจที่แบบว่าเหตุการณ์
End of Love
End of Love ไงเพราะว่านั่งดู End of Love แล้วประทับใจ
สิ่งที่ทำแล้ว happy ที่สุด
นั่งดู End of Love ครับ
ขอหนึ่งเพลงที่ตรงกับตัวเรา
อ่าไม่รู้จักชื่อเพลงอ่ะ แบ็คพิงอ่ะคิกแคกบาดาบิงบาดาบุง
เอออยากไปประเทศไหนมากที่สุด
เกาหลีครับไม่สวิตพูดผิด
ของหวานที่ชอบที่สุด
ไอติมไข่แข็งครับ
เฮ้ยเป็นยังไงไอติมไข่แข็ง
เอ้าไม่เคยกินเหรอ
ที่แบบลาดๆปะคล้ายๆกับไอติมไข่เค็มปะ
ไอติมไข่แข็งไงที่เขาเอาไข่ไปใส่ในไอติมอ่ะ
อืมนึกออกไหม
ไม่เคยกินเหรอ
อืม
ไม่เคยกินกันเลยเหรอ
คำถามสุดท้ายครับ ถ้าสมมติเลือกได้ในกองถ่ายอยากเป็นแฟนกับใครครับ
ก็ต้องเป็น น้องมาร์กนะครับเพราะว่า
เฮ้ย
ถ้าเราเล่นแล้วประทับใจทุกคนประทับใจขนาดนี้ก็
ทุกคนเขาบอกรักผ่านออนไลน์กันแล้วว่า
เลือก อุ๊ย ไม่เลือกเขาก็ safe ที่สุดไงตอน
หน้าแบบหน้าน้องมาร์คแดงแล้วตอนเนี้ย
ผมยังไม่กล้าตอบเลย
คือเมาอะ
<laughs> เขินเขินเขิน
ผมไม่ตอบคุณอัดอยู่เลย
เขินเขิน
เมานะ ไม่ผมก็ต้องตอบให้คุณไงเพราะคุณไม่ตอบอ่ะ
เออ
เป็นแฟนเราอยู่
ก็ ถือว่าจบไปกิจกรรมเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็แบบ สนุกสนานคือทำให้แบบแฟนคลับได้รู้ด้วยไงส่วนหนึ่งว่าแบบเฮ้ยน้องๆชอบอะไรกันมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบ อยู่ในแบบมุมของเราบ้างชอบไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยมันทำให้แบบอ่ะแฟนคลับได้รับรู้บ้างไม่ไม่มากก็ ก็พอพอได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้รับรู้กันนะฮะและ
สีเขียวผมตอบมั่วนะ
อ่ะตอนนี้ ไหนลองอ่านคอมเมนต์กันหน่อย ไหนลองดูคอมเมนต์กันหน่อย
ยังไง Thank you guys for delivering great series make my days เอาอ่านไม่ทันอะ น่ารักน่ารักมีมีคำอื่นไหมครับมีให้ให้คำอื่นบ้างนะครับ
อ่า
ใครดูซีรีส์เรากดกดเก้านะครับ
ใครดูซีรีส์เราเกินสิบรอบกดเก้า
ยังไม่ ใครดูซีรีส์เราเกินสิบรอบกดเก้านะครับ
<laughs> มีคนกดปะเอาดีๆ
ไม่มีมีแต่น่ารักเลยแบบไม่มีก้าวเลย
ทุกคน
อยากเป็นยูทูบเบอร์
ทุกคนตอนนี้คือพี่วออยากเป็นยูทูบเบอร์นะก็อยากให้แบบ มาแบบอันนี้กันหน่อย
ไม่มีใครกดหรอ
ยื่นมือไปลูกน่ารัก อ่ะวันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ พี่วอเขาเตรียมมาแล้ว
อะไรอะ
กีตาร์ไปหยิบมา
ตุ๊ดตุ๊ดเล่นนะ
วันนี้พี่วอจะมาโชว์กีตาร์ครับ
โชว์นะโชว์
บอกเลยเพลงนี้เพราะมาก
cover เพลงเล่นของสูงนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้ ของ Big Ass ไม่ได้อ่ะวันนี้พี่วอเราจะมา
โค
อ๋ออาจจะเปิดอาจจะ
โชว์กีตาร์
วันนี้จะมา cover เพลง
cover เพลง อากาศบอดี้สแลมครับ
อ่ะ ห้าสี่สามสอง อากาศเหรอ
ขอบคุณครับ
แก สุดยอดมากบราโวปรบมือหน่อย เป็นการโชว์กีตาร์ที่แบบที่สุดของโลกแล้วอันเนี้ยจริงๆโชว์เนี้ยถ้าไปแบบรายการแบบดังๆแบบพวกประกวดนะคือ กดผ่านแล้วนะ
แล้วนะ
กดผ่านไปเลย แกมันดีมาก
ดีมาก
สาธุเก้าเก้าตอนนี้คือสาธุเก้าเก้าแล้วนะ
เอาแล้วสาธุมาแล้ว
อ่ะเอาจริงจังสัก หนึ่งท่อนเป็น feel แบบบรรเลงให้เขาฟังหน่อย เซิร์ง
อะไร เล่นอะไร
หนึ่งเพลง
แสดงว่า delay พอสมควรเลยนะเพราะว่าพิมพ์คำเพิ่งพิมพ์คำว่าก้าวมา
เฮ้ย เขาเล่นเพลงจีบกัน พวกแกทั้งหนึ่งหมื่นแปดพันคนตอนนี้เขาเล่นเพลงจีบกันอยู่จ้า
อ่ะร้องดิ
อ่ะ แล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
แทททู จ้า
ซื้อซื้อของไลฟ์
ไม่มีใครร้องพบเธอตรง
อยากร้องเหมือนกันแต่ร้องไม่เป็น
เอาเพลงที่ร้องได้ดิ
อ่ะได้เสร็จผม
คอร์ดอะไรวะ
ตอนนี้นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าทั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน request มาเยอะมากเพลงเศษผม
เสียผมเลย
ใช่ซึ่งเศษผมต้องบอกเลยว่า รอฟัง เฮ้ย
รอ
เออก็คือเป็น
รอไปก่อน
Room thirty-nine
รอไปก่อน
วันนี้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพราะว่าเราอยากจะมาให้ทุกคนได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนะฮะของน้องวีมาร์คเพราะว่าหลายๆคนเห็นภาพแบบซีเรียสกันเยอะแล้วในซีรีส์เราอยากให้เห็นมุมมองที่แบบ หลุดหลุดโกโก้ของแบบน้องวอกับน้องหยินกันบ้างเนี่ยฮะ
เนี่ยนะ
แกเหมือนเขาเล่นเพลงจีบกันอะ
If you can combine your voice and sing a song with your guitar เขาบอกให้ร้องไปด้วยอ่ะ War can you create a walk while watching a short clip and playing guitars?
คอร์ดอะไรวะ
อยากฟังเศษผ้าค่ะอ่ะมีมาเล่นแล้วอยากฟังเศษผ้า
เศษผ้า
เดี๋ยวให้นี่ก่อนคิดก่อน นั้นคงเป็นหนึ่งเส้นผม
เฮ้ย ที่ที่เคยดูแล
เฮ้ยมา
ที่เธอเคยที่เธอ ที่ เธอเคย
Love you guys so much watch episode you from
Don't understand anything but
อ๋อ
sorry.
still here.
เคยดูแล และให้ความสำ
<laughs> Inter fan can't understand what you say. ว้า
ก่อนที่เธอตัดมัน ทิ้ง ทิ้ง
ยินลองด้วยเร็ว
ทิ้ง
คงไม่มีแม้เยื่อใย
ก่อนที่เธอ จะก่อนที่เธอก่อน
ซ้อมไหมล่ะซ้อมก่อนไหมล่ะ
ก่อนที่เธอจะตัดมันทิ้งก่อนที่เธอจะตัด ทิ้ง อย่างนี้
ตอนนี้เศษเหรียญไปก่อนค่ะ
อะไร
ถ้าไม่ร้องเพลงเสร็จผมจะเรียกร้องเพลงไปช้าๆนะฮะ
It's for music blessing. แม่เขาบอกว่า today is my birthday, may I say happy birthday?
Happy birthday.
Happy birthday.
อ่ะห้าสี่สาม Happy birthday หน่อย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย ได้ขอแบบขอเซิร์งขอเซิร์งแบบที่เล่นใน
เซิร์งอีกแล้ว
Instagram หน่อย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ทุกคนสามารถลำกันได้เลยนะฮะ
ผมมั่วนะครับ
อ่ะทุกคนปรบมือให้กับพี่บอหน่อยถือว่าเป็นการโชว์กีตาร์ที่อ่ะความสามารถเขาหลายๆคนแบบอยากจะฟังเยอะ
เดี๋ยวแกะอยู่ นั้นคงเป็นหนึ่งยังไม่ยอม
แล้วคือแกะตรงไลฟ์เลยแกะตรงไลฟ์สดเลยนะฮะ
ความสามารถเลยนะครับ
ความสามารถล้นเหลือนะฮะ
จำไม่ได้ว่ะเคยนี่
พี่บอครับขอไหมไทยหน่อยได้ไหม ไหมไทย
คงเป็นอีกวันที่หนัก
ใครวะ
หยุดเล็กน้อยก่อนนะ
แกมันเป็นแบบมุก
เดี๋ยวแกะเนี่ย
ทุกคนลูกครึ่งฮ่องกงเขาไม่รู้จักไหมไทยนะฮะตอนนี้
จำไม่ได้ ที่เธอเคยดูแล และมีความสำคัญ
I love him so much when he play guitar.
เธอจะตัดมันทิ้งไป อย่าง
Oh, I feel like you sing a birthday song for me.
ฉันไม่เป็น
Yeah, of course.
อะไร
เธอไม่ต้องการ แต่รู้ไหม
No อ่ะพี่อินท่อนฮุก One two three ไป
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้ วัน ไหน ฉันไม่มีความหมายอะไร เธออยู่อย่างนี้จะเป็น แค่เพียงความรักที่ไม่มีค่า หรือเศษผง ที่จะเป็นอย่างเดียว ที่ยังคงจะรักเธอตลอดไป
ไปเถอะ
No no no
เพราะมากอันนี้คือประชดใช่ไหม <laughs> ผมว่ามัน
อ่ะ เป็นไงบ้างกับเพลงเสร็จผมเล็กๆน้อยๆนะฮะ
มันไม่น่า
ถ้าคุณได้พี่ออจับกีตาร์คือยาว บอกเลย คุณอาจจะได้แบบเห็นมินิคอนเสิร์ตนะฮะ เดี่ยวเลยก็ว่าได้
คือนิ้วเขาหยุดไม่ได้เลย
ใช่ ดีมากแม่ เสร็จผมมาสักทีดีใจ น่ารักมาก Really enjoy watching We Mark in End of Love Love you Okay Congratulations on อันดับหนึ่ง Twitter นะฮะ ขอบคุณ ขอบคุณตอนนี้หน่อย ตอนนี้คือ hashtag End of Love อี พี หก ขึ้นเทรนอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่โลก
เรามีความรู้สึกไงบ้าง
ดีใจอ่ะ
อ่ะ
ดีใจตอนนี้ดีใจมาก
เออ
ใช่นี่คือเช็คเขาเรียกอะไรเช็คกระแสเช็ค อะไรแหละเช็คทวิต
ใช่อ่าน
ไม่ว่าไม่ไหวแล้วนะอ่านใช่อ่านคอมเมนต์
จริงๆคือต้องบอกว่าอ่านหมด อ่านไล่อ่านหมด อ่านแบบ
แบบว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีนะครับผม
อ่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
เย็บ
ที่ทำให้เราแบบจะสามารถสร้างผลงานดีๆอย่างนี้ได้อีกต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะมากเลย เพราะมากจริงๆครับอ่ะ
เพราะมากค่ะเก้าเก้า
เพราะมากค่ะ เก้าเก้า กดสาธุ อันนี้แชร์ไปไม่ได้ของรางวัลนะฮะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนแชร์ไปไม่ได้ของรางวัลนั่นเอง ดีมาก เพราะมากค่ะพี่วอ พี่วอจะมีเพลงเดี่ยวไหมคะ เพลงเดี่ยวนะฮะไม่น่าจะมีตอนนี้ก็คือ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs> เออ
ก่อน
ก่อน
เดี่ยวก็
แม่บอกให้เจอเดี๋ยวก่อน
มาแค่เศษจริงๆค่ะ <laughs> แต่ผมยังไม่มานะคะ
ผมยังไม่มาครับ
เขาบอกเงี้ยเออมาแค่เศษจริงเพราะมากค่ะเก้าเก้าเก้า
ให้เยอะแล้วนะ
<laughs> น้องวอนน่ารักจังเลยพี่ชอบทรงผมนะฮะอ่ะเขาบอกว่าอยากให้ตัดอีก
พักก่อน
แม่บอกให้พักก่อนแล้วนะตอนนี้
<laughs> อยากยาวแล้วอะ
คืนนี้ฝันดีแล้วค่ะ
ไปใจเย็น Can you show me us more about interesting
รอ อี พีสาม ของกลรักรุ่นพี่แล้วนะคะ น่ารักมากเศษจริงๆค่ะ
แต่ถ้าถึง อี พี สามเนี่ยก็จริงๆก็ยังไม่อยากให้ถึงนะเพราะว่ามันก็กลายเป็นว่ามันจะจบแล้ว
อ๋อ เราก็ไม่อยากให้จบเนาะจริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของโปรเจกต์เนี้ย จริงๆซีรีส์โปรเจกต์เนี้ยมีทั้งหมดสามเรื่อง
Yep
เรื่องแรกคือวิศวะมีเกียร์และเมียหมอ
อันที่สอง
เรื่องที่สองกลรักรุ่นพี่และเรื่องที่สามเหนือพระรามเราต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นจักรวาลเชื่อมโยงกันของนักเขียนที่ชื่อว่าน้องแป้งฝุ่น
ครับผม ปอปอ
หรือแฟนดิสของเรานั่นเองก็คือต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณน้องแป้งมากเลยที่อนุญาตให้เรามาทำซีรีส์ตรงนี้แล้ว ต้องบอกว่าเราก็ดีใจที่เราสร้างผลงานออกมาให้แบบเป็นตัวละครที่ คนได้ พูดถึงมากตอนนี้เราก็แบบภูมิใจแหละแต่ในอนาคต หลายๆคนบอกว่าแบบอยากเห็นซีรีส์ใหญ่ซึ่งจริงๆ เรายังไม่อยากพูดแต่เราขออุฟไว้ก่อน เอ่ออุฟไว้ก่อนนะฮะ อาจจะได้เห็นหรือว่ายังไงต้องรอติดตามแต่อยากให้ทุกคนได้สนับสนุนให้จนจบ สิบสอง อี พี นี้ก่อนในโปรเจกต์ End of Love เนี่ยฮะต้องบอกไว้เลย น่ารักดีค่ะทรงผมพูดจริงๆนะคะน่ารักมากพี่วอพอจะมีเศษใจเหลือไหมคะเอ้ยอะอยากให้ทุกคนแบบยิงมุกยิงมุกมาเตาะมาเตาะหน่อยเตาะพี่หยินกับพี่วอหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับ หลงรักคนนี้มาก ขอสักแบบมุกเตาะหน่อยค่ะอยากให้ทำทุกเรื่องยาวๆมากเลยค่ะเอาเป็น feel แบบแก้วหน้าม้าช่องเจ็ดเงี้ยหรอ <laughs> มันมันจะยาวไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ยาว
เออ Just speak a little in English I'm about to learn Thai อ่ะทักทายแฟนอินเตอร์หน่อยทักทายแฟนอินเตอร์หน่อยฮะ
เย้พี่อ่านเสียงตอแหลจังฮะ
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ต้องอ่าน
ก็อ๋อต้องพูดว่าไงดีอะ
อ่ะทักทายทักทายแฟนอินเตอร์หน่อย
Hello Hello my friend yeah uh, so happy this episode I hope you guys enjoy uh, our video
อืม yeah
Next video I hope Mark won't forgive we easily นะ I wish I wish ฮะอ่านไม่ทันเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้แล้วเราฝากกันไว้ดีกว่าให้คนได้แบบไปติดตามดู อี พี ต่อไป อี พี เจ็ด แต่ถ้าพูดถึงในของกลรักก็คือเป็น อี พี ที่สามอ่ะอยากให้เป็นหยินก่อนฝากฝากพูดถึงว่าแบบติดตามใน อี พี ต่อไป
ก็ฝากติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆนะครับผมก็มันเข้าสู่
ใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วอะ
ว่าไงอะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเดินดำเนินเร็วนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็คอยเชียร์เป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่นะครับผม
อืมอ่ะน้องวอครับสุดท้ายแล้วฝากหน่อย ในผลงานของเราและ อี พี ถัดถัดไปนะฮะ
วางวางกีตาร์
ฟังกีตาร์ก่อนนะครับรู้แล้วฮะว่าซื้อมาตัวละห้าหมื่น
แพงไป
เอาเหรอแพงไปแล้ว
ก็อยากจะฝากซีรีส์นะครับ
อ่ะเข้ามาหน่อยฮะ
End of Love ครับ ทุกๆ อี พี เลยอยากให้ดูทุกๆ อี พี เลยครับ
เข้ามาเต็มๆ
พวกเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่มากเลยครับ แล้วก็อยากให้ enjoy กับการดูซีรีส์ของพวกเรา
อืม
ครับ มันช่วยได้เยอะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ใช่ อ่ะ
รีทวิต คอมเมนต์อะไรเยอะๆ
อ๋อถ้าอยากแบบมาแสดงความคิดเห็นได้ผ่าน Instagram ได้ที่
ยินยิน เอ ดับเบิลยู นะครับ
ขึ้นแล้วนะขึ้นอยู่
แล้วก็วอลวันละ
ส่วน น้องวอขึ้นที่ไหนฮะ
อ่าเนี่ยครับ วอลวรรณรัตน์ครับ
ขึ้นตรงนั้นเลย
ครับผม
วอลวรรณรัตน์สามารถไปคอมเมนต์กันได้ว่าแบบ
อันนี้ไอจีอันนี้ ไอจีนะครับ
พี่วอลเล่นยังไงการแสดงนู่นนี่นะ
อันนี้อันนี้ Facebook
ใหญ่ละใหญ่ไปแล้ว
อ่ะตรงนั้น
ตรงนี้ Facebook
ขึ้นแล้วใช่ไหมฮะขึ้นแล้วโอเค
อ่าทวิตเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ซี จี เราดีมากเลยนะฮะเอ๊ะน่าจะอยู่บนหน้าน้องปะ
นี่ครับ
เออ Twitter อยู่ตรงนี้
Twitter นะครับ
อ่ะโอเคก็ก่อนนอนคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนฝันดีก็อาจจะคนไหนที่ยังไม่นอนสามารถไปแบบวนดูอีกรอบได้เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นกำใจให้พวกเรานั่นเอง
กำใจ
กำใจนะฮะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบายบายกันไปก่อน
บ๊ายบายครับ
สวัสดีอะไรนะ ขอลากันไปก่อน <laughs> ว่าจะเล่นมุกนะแต่แบบอ่ะนึกไม่ทันแล้ว <laughs> โอเคบ๊ายบายครับไว้พบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ